สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้คลิปไร้สาระ นิดๆหน่อยๆนะ คือผมอยากรู้ว่าแก้วเยติเนี่ย ถ้าเราน้ำใส่แล้วแช่ห้องฟรีซไว้1คืนน่ะ มันจะแข็งไหม เพราะว่างานที่ผมทำอ่ะ มันต้องวิ่ง ไปทำงานนอกพื้นที่เนาะ แล้วก็ติดเรื่องน้ำเย็น แต่จริงๆมันไม่ติดกับผมหรอก เพราะว่า ผมอะซื้อน้ำแข็งใส่ไปทุกเช้าแหละ ก็เดี๋ยวผมจะลองเอาแก้วเยติใบเนี้ยแช่น้ำไว้ในห้องฟิต1คืน แล้วก็มาดูกันว่าตอนเช้าจะแข็งไหม ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็อยากจะดูเหมือนกัน ก็ตอนนี้ประมาณ1 ทุ่มกว่าแล้วครับ กลับหัวหน่อยนะ ก็ผมจะแช่ไม่เยอะนะ ก็เอาไว้ประมาณครึ่งแก้วพอ ไว้ใส่น้ำกินด้วย เผื่อใส่น้ำ เนี่ยผมจะแช่ตรงนี้ครับ1คืน นี่น้ำแข็งที่ผมใช้ไปทุกเช้า ก็ผมแช่ไว้แล้ว ก็เดี๋ยวยังไงค่อยมาดูต่อพรุ่งนี้เช้าว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วพบกันตอนเช้าเลยดีกว่า สวัสดีครับ นี่ก็เช้าแล้ว มาดูกันเลย สรุปว่า จะให้ดูนะครับ สรุปว่าข้างบนไหมครับ เป็นหยดน้ำ แล้วก็ข้างใน แล้วก็ข้างใน แล้วก็ ไม่แข็งครับ ก็แต่ขอบอย่างเดียวขอบนี่เป็นน้ำแข็ง ผมว่าตรงนี้ถ้ามีรูจุก ข้างในก็ไม่น่าจะแข็งครับ ก็ โอเคนะครับ ทีนี้ก็เป็นที่หายสงสัยกันแล้ว แต่เดี๋ยวลองมาชิมดูว่าน้ำ เย็นขนาดไหน น้ำเย็นดีครับ แต่ว่าไม่เป็นน้ำแข็ง ก็สรุปได้เลย แก้วเยตินี่ แช่ให้เป็นน้ำแข็งมันไม่เป็นครับ ในหนึ่งคืนนะครับ ทีนี้ก็หายข้อสงสัยกันแล้ว แล้วก็ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับ